ควอนตัมฟิสิกส์คืออะไร ไม่ได้เรียนแต่เราก็รู้ได้ ด้วยการเล่นเกมค่ะ เกมนี้ Quantum Fighter ค่ะ เกมนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างอนุภาคอะตอมสองฝ่าย สีฟ้าและสีชมพู ตามหลักควอนตัมแล้ว อนุภาคเดียวกัน จะอยู่หลายที่พร้อมกันได้ค่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนตัวจริง ตัวไหนตัวปลอม เป้าหมายคือตาม observe หาตัวจริงให้เจอ และทำการโจมตีค่ะ เพื่อลดเลขอะตอมของฝ่ายตรงข้าม จนเหลือ เจ็ดสิบเก้า กลายเป็นทองให้เราจับขายและชนะเกมค่ะ ก่อนเล่นมาดูวิธี set up เกมกันก่อนค่ะ เอาการ์ดออกมาเรียงดูจะพบว่ามีการ์ดทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบค่ะ แบ่งออกเป็น ห้า สี สีละ ห้า ใบ แต่ละสีเนี่ยหน้าที่ต่างกันหมดเลยนะคะ ทั้งเอาไว้เดิน แยกร่าง ใช้ความสามารถ โจมตี หรือว่าส่องสังเกตการณ์การ์ดที่ลงท้ายด้วยจุด ห้า ทั้งหมดจะเป็นการ์ดพิเศษค่ะ คือมันจะเป็นการ์ดที่แรงจัดๆ ให้แยกออกมา สับ แล้ววางไว้ตรงนี้ ตรงกองที่เรียกว่า special ส่วนการ์ดที่เหลือ สับแบบแยกสี แล้วสุ่มหยิบมาสีละใบ จะได้เป็นการ์ดอีก สี่ กองค่ะ กองหนึ่งเอาให้เพื่อน กองหนึ่งเอาให้เรา อีกกองหนึ่งสับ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 แล้วไปวางไว้ตรงตำแหน่งที่เรียกว่า tunneling ค่ะ เดี๋ยวค่อยบอกว่าทำอะไร ส่วนการ์ดที่เหลือเอามาหงายค่ะ แล้ววางไว้เป็นกองกลาง เรียงไว้แบบนี้เลย โทเค็นเลขอะตอมกลมๆ เอามาหยำรวมแล้วลงถุงสุ่มไว้ก่อนแบบนี้ค่ะ เริ่มเกมเราจะมีนักสู้อะตอมคนละ สองตัวผลัดกันวาง
ตัว
เริ่มจากคนแรก คน สอง คน สอง แล้วก็กลับไปที่คนแรก ทั้ง สอง ทีมเริ่มต้นด้วยเลขอะตอม แปดสิบสาม เท่ากันค่ะ วิธีการเล่นเกม ขั้นแรก คว่ำการ์ด เรามีการ์ดในมือคนละ ห้า ใบ เลือกที่อยากเล่นแล้วคว่ำลงมา สาม ใบ อีกสอง
อีก
ใบวางไว้ข้างๆก่อน สอง หงายการ์ด แล้วเทียบเลข ใครเลขต่ำกว่าได้เริ่มเล่นก่อน ทำ action บนการ์ดได้เลย ถ้าบนการ์ดที่เราเล่นมีสัญลักษณ์นี้ เราจะได้เล่นเพิ่มอีกใบด้วยค่ะ ก็คือให้เอาการ์ดที่คว่ำข้างๆ มาหงายแล้ววางทับใบเดิม สไลด์ใบที่เหลือตามมาค่ะ และแปะเพิ่ม ให้ตรงข้างหน้าเราเนี่ยมีครบ สาม ใบ จากนั้นเทียบเลขอีกทีค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ใครเลขต่ำได้เล่นต่อค่ะ พอคนเลขต่ำเล่นเสร็จแล้ว คนที่เลขสูงกว่าก็จะได้เล่นบ้างค่ะ เหมือนได้ผลัดกันเล่นคนละทีอะไรแบบนี้ค่ะ พอเล่นครบทั้งสองฝ่ายแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สาม หยิบการ์ด ให้เอาการ์ดที่เราเล่นแล้ว ไปแลกกับการ์ดตรงกองกลางค่ะ ที่เป็นสีเดียวกันนะ เราก็จะได้รับการ์ดท่าใหม่ๆ กลับขึ้นมือแทนค่ะ จากนั้นเล่นต่อด้วยขั้นตอนเดิมค่ะ คือคว่ำการ์ด หงายการ์ดเทียบเลขแล้วเล่น แล้วก็หยิบการ์ดวนๆไปค่ะ ก่อนจะวางแผนถูก เราต้องรู้จักการ์ดซะก่อนว่าทำอะไรได้บ้างสีเขียว
การ์ด
หนึ่งจุดหนึ่ง เอาไว้เดินค่ะ การเดินแบบปกติ คือเดินนักสู้ หนึ่ง ตัวไปตามเส้นทึบค่ะ ให้ครบจำนวนระยะ แต่ถ้าจะเดินนักสู้ สอง ตัว ทั้ง สอง ตัวต้องเดินในทิศทางตรงกันข้าม แบบทฤษฎีควอนตัม entanglement ยังยังไม่จบ ถ้าอยากจะเดินเร็วให้เดินแบบ tunneling ค่ะ คือข้ามกำแพงสักทะลุเส้นประมาได้เลย แต่การเดินแบบนี้ต้องเช็คค่ะ ว่าทำสำเร็จไหม ด้วยการเทียบการ์ดเรากับการ์ด tunneling เอาเลขต้นเขาเทียบเลขท้ายเรา ถ้าเราน้อยกว่าก็ถือว่าทำไม่สำเร็จค่ะ การ์ด move ใบอื่นก็ง่ายละ เดินระยะ สี่ ระยะ สาม ระยะ สอง หรือการ์ดใบนี้เดินระยะ สาม แต่ tunneling สำเร็จชัวร์ๆมาต่อที่การ์ดสีเหลือง Superposition ใบนี้ค่ะ แยกจาก หนึ่ง ร่างเป็น สาม ร่าง ใบนี้ปรากฏตัวอีกที่ในระยะไกล ห้า เส้น ใบนี้จาก หนึ่ง ตัวค่ะ แยกไปในเส้นตรงทิศทางเดียวกันค่ะ ออกเป็น สอง ตัวแบบนี้ ตัวเดิมหาย ใบนี้ก็เหมือนกันค่ะ แต่แค่เป็นในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ และการ์ด special ใบนี้ค่ะ คืออยู่ทีเดียว ห้า ที่ และเป็นเส้นตรง ตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอมแล้วเนี่ย ต่อมาการ์ดฟ้าค่ะ หรือว่าการ์ด ability ใบนี้เอาไว้สร้างกำแพงสักค่ะ เปลี่ยนเส้นทึบให้เหมือนเส้นประที่ต้องเดินแบบ tunneling เท่านั้น ใบนี้ค่ะ ถ้าในตานั้นเราโดนจั่วถุงลดเลขอะตอม อีกฝ่ายโดนด้วย ใบนี้ล็อกทาฝ่ายตรงข้ามค่ะ แต่ทำสองทีแน่ ใบนี้สภาวะทับซ้อนค่ะ คือวางไว้ก่อน พอตอนจะเล่นจริง ค่อยเอาการ์ดใบใหม่ไปวางทับซ้อนแล้วเล่นค่ะ ส่วนใบนี้ไปเลือกเล่นจากการ์ดกองกลางได้เลย มาถึงการ์ดแดงค่ะ หรือว่าการ์ดโจมตี ใบแรกโจมตีแบบเคลื่อนที่ผ่าน ห้า เส้น ชวบแบบนี้ค่ะ ใบต่อมายิง beam เป็นเส้นตรง แบบเสียบลูกชิ้นค่ะ อันไหนที่เป็นร่างปลอมจะถูกเอาออก ส่วนร่างจริงก็จะถือว่าถูกโจมตีค่ะ ใบนี้เป็นการโจมตีแบบรุนแรงค่ะ เคลื่อนที่ผ่าน สาม ช่อง เฟบเฟบแบบนี้ค่ะ ตัวปลอมเอาออกแล้วโจมตีตัวจริงค่ะ ใบถัดมาเป็นการยิง beam แต่เป็น beam ซิกแซกค่ะ ซ้ายขวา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 ไปเรื่อยๆ ตัวปลอมเอาออกและโจมตีตัวจริงค่ะ ส่วนการ์ด special ใบนี้แรงมากค่ะ เรายืนอยู่ตรงไหน โจมตี สาม ช่องติดกันได้เลยค่ะ โดนทุกตัว จะให้ตัวไหนเป็นตัวปลอม ตัวไหนเป็นตัวจริง เจ้าของเลือกได้นะคะ แต่ตัวจริงต้องเหลือในกระดานอย่างน้อยแบบละหนึ่งตัวเสมอค่ะ ใครที่ถูกโจมตีสำเร็จจะต้องจั่วถุงสุ่มค่ะ เพื่อดูว่าเลขอะตอมลดลงไหม ถ้าได้เลขน้อยลงเอามาวางแทนที่ของเดิมได้เลยค่ะ ใครที่เลขอะตอมลดลงเหลือ แปดสิบสอง หรือ แปดสิบ เป็นครั้งแรก จะได้หยิบการ์ด special ขึ้นมือด้วย และอนุภาคจะไม่แสดงตัวจนกว่าเราจะทำการ observe ด้วยการเล่นการ์ดสีม่วงค่ะ ใบนี้เช็คช่องเดียวกับที่เรายืนอยู่ ว่าอันไหนตัวปลอม อันไหนตัวจริง เอาตัวปลอมออกให้หมด แล้วเหลือแต่ตัวจริงไว้ค่ะ ใบนี้เช็คระยะ สี่ เส้นทึบ ลากไปเลยค่ะ ตัวปลอมเอาออก เหลือไว้แต่ตัวจริง ใบนี้เลือกตำแหน่งเราสองตัวก่อนค่ะ แล้วเช็คในทิศทางตรงกันข้ามเป็นเส้นตรงตัวปลอมเอาออก
ตัว
เก็บไว้แต่ตัวจริง ใบนี้ค่ะ เช็ครอบๆตัวเราใน สาม ตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดค่ะ ว่าอยู่ไหมตัวปลอมเอาออก เหลือไว้แต่ตัวจริง และใบ special สุดโหดค่ะ จิ้มไปเลย สอง ช่อง และใครที่อยู่ในช่องนั้นเช็คทุกตัวค่ะ ตัวปลอมเอาออก เหลือไว้แต่ตัวจริง ข้อดีของการ observe ก็คือเราจะได้แอบดูการ์ดของฝั่งตรงข้ามด้วยค่ะ รู้แล้วว่าการ์ดแต่ละอันเล่นยังไง ก็วางแผนให้ดี ไล่เช็คหาตัวจริงให้เจอ และจัดการ attack ซะ ลดเลขอะตอมของคู่แข่งให้กลายเป็นทองคำ สนุกกว่าเรียนก็คือเล่นเกม Quantum Fighter เนี่ยแหละ